คนที่ชอบกูก็มี คนที่ไม่ชอบกูก็มี นี่คือคำพูดของหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ นี่ครับ เป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ด่านขุนทดปีห้าเจ็ด นะครับ ออกเมื่อ เก้า พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด เป็นพระ ที่สร้างทันหลวงพ่อคูณนะครับ ก่อนที่ท่านจะ สู่นิพพานนะครับผม ก่อนที่ท่านจะละสังขารนะครับ พี่น้องครับ ผสมสุดยอดมวลสารผงพรายกุมารหลวงปู่ทิม นะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ เป็นรุ่นกรรมการพิเศษนะครับ รุ่นกรรมการพิเศษ รุ่นเมตตามหานิยมหลวงพ่อคูณปริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่ด่านขุนทด นะครับ ได้นำมวลสารเก่าหลวงพ่อ ทิมหรือว่าหลวงปู่ทิมวัดบ้านไร่มาทำการพลีมวลสารนะครับ ผสมอยู่ในพระขุนแผนผงพรายกุมารรุ่นนี้นะครับ พี่น้องครับ สวยสดงดงาม ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ พี่น้องครับ ของดีมีไม่เยอะ